สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับร้านใหม่ก็ยังคงเปิดให้บริการนะครับ ช่วงนี้อาจจะเปิดช้านิดนึง ปิดดึกหน่อยนะครับ อาจจะเป็นช่วงการ set up ร้านอยู่นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมร้านกัน แล้วก็มาพูดคุยให้กำลังใจกันนะครับเออวันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่อีกแล้ว เมื่อวานเข้ากันทั้งวัน วันนี้ก็มีเข้าครับผมนะครับ ก็มีรถเข้ามาโดยตลอดเลยโอ้วันนี้ต้องบอกว่าอากาศกำลังเย็นสบายนะครับ ก็เชิญ เอฟ ซี มานั่งจิบเบียร์เย็นๆกันได้เลยนะครับ ที่ร้านวันนี้ วันนี้ผมจะมารีวิว เค อาร์ นะครับ แล้วก็รวมไปถึง อาร์ เอ็กซ์ เอส นะครับ ที่อยู่ด้านใน Serpico ก็มีนะครับ แล้วก็รวมไปถึง เอ็น เอส อาร์ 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 ดับเบิลยู เดี๋ยววันนี้เอาให้ครบทุกคันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจพิกัดอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับ แยกไฟแดงนะครับ ตรงข้ามกับโรงเรียนสารสาสน์นะครับ หากันง่ายๆ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง เดี๋ยวมาดู เค อาร์ คันนี้กันดีกว่านะครับสำหรับ เค อาร์ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สามแปด นะครับ แล้วก็เสื้อ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า หม้อน้ำมีเนียมคาบูเคเลียม ท่อเลสสวยๆนะครับ ยางคาเมลหน้าหลัง ล้อซี่ใหม่ รถเก็บสภาพมาแล้วชุดสีสวยมาก เป็นออกแนวซิ่งนิดนึงนะครับ แต่สวยอะ่ะ เห็นแล้วแบบแหม่อดใจไม่ได้เลย มันมีเอ่อเนื่องจากรถมันเป็นรถซิ่งนะครับ อุปกรณ์บางอย่างมันก็อาจจะขาดหายไปยกตัวอย่างเช่น ไฟเลี้ยว แต่ว่ารถระบบไฟมีมันมีครบหมดนะครับ มีแจ็คมีขั้วไฟอยู่ด้านใน เดี๋ยวนี่ไง นี่นี่อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ขั้วไฟยังมีอยู่นะครับ นี่แต่ว่าไม่ได้ใส่ไว้เท่านั้นเองนะครับ ไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกติ แต่ไม่ได้เสียบไว้นะครับ ชุดสีโคตรสวยเลย ชุดสีบอกเลยว่าสวยมากๆ คาบูเคเลียม มีกรองอากาศเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝาเครื่องฝาโครงก็ใช้ได้ครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าสวย เกียร์โยงอ่ะสภาพก็ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็รวมไปถึงสวิงอาร์มนี่ชุบโครเมียมมา แล้วก็มีการไล่เบามาด้วยนะครับ แต่ว่ารถคันนี้เบาจริงๆ ลองวิ่งมาดูแล้วนะครับ แล้วก็ตัว autolube ปกติเลยนะครับ มีถัง autolube ปกติ แล้วก็อีกอย่างเป็นถังแต่งด้วยนะ นี่ แยกเลยครับ ข้างในก็เป็นกล่องแบตเตอรี่กับกล่องกล่องเลดอ่าไม่ใช่ กล่องอะไรนะ กล่อง ทู ที นะครับ ท่อนี่ก็ของ พี โอ พี Pop Speed นะครับ พี เอส ท่อ พี เอส เสียงโคตรเพราะเลย แล้วก็ในส่วนของตัวแผงคอครับหล่อๆเลย นี่ แม่ ไฟเปิดปุ๊บติดปั๊บเลย อันนี้เขาต่อไฟมานะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียง เสียงเป็นยังไงมาลองฟังดู สตาร์ทง่ายมาก รอบเดินเบา นิ่งมาก เครื่องเงียบกิ๊บเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แบ่งปันมา สำหรับ เค อาร์ คันนี้ มาดูฝั่งนี้นิดนึง ฝั่งนี้ก็ไม่ขี้เหร่เลยครับ พอๆกันละ พอๆกันเลยฝั่งนี้ เครื่องแห้งๆครับ เจ้าของบิวเองเนื่องจากเจ้าของเป็นช่างนะครับสำหรับรถคันนี้หล่อไหม บอกเลยว่าโคตรหล่อเลย ตัววัดรอบใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าไมล์ใช้ได้ปกติ อ่า มันใช้ได้แต่ว่าอาจจะใช้ได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องแจ้งไว้ก่อน เป็นรถซิ่งนะครับ คันนี้ขายตามสภาพเลย หล่อๆเลย มาลองฟังราคากันหน่อย สำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยสำหรับรถคันนี้ ท่านใดที่สนใจรีบทักด่วนๆเลยครับ รถสวยมาก สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ รถสวยๆเลย รีบเลยนะครับ รีบเลยสำหรับ เค อาร์ คันนี้ เอกสารครบภาษีปี หกหก เอกสารครบภาษีปี หกหก นะครับ ภาษีเต็มนะครับ เค อาร์ ลายหินแตก สีตรงเล่มด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะ อย่าลืมรีบทักมาด่วนๆเลย เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูรถที่หน้าบ้าน เดี๋ยวไปดูข้างในบ้านกันนิดนึงว่าคันไหนอยู่คันไหนไปนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มที่เซอร์ปิโก้คันนี้ก่อนเลยดีกว่า สำหรับเซอร์ปิโก้คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ยังอยู่นะสำหรับเซอร์ หลายๆคนถามว่าเป็น เอส อี แท้ๆหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่นะครับ เป็น เซอร์ปิโก้ เอส เอส นะครับ แต่งเป็นลาย เอส อี นะครับ ท่านใดที่สนใจรถคันนี้บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ ตั้งแต่ชุดสี โครง สวิงอาร์ม ล้อ นะครับ ก็มีตำหนิเพียงเล็กๆน้อยๆทั่วๆไป เปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทครับท่านผู้ชม เอกสารครบภาษีปี หกสี่ ท่อ พี ดี เค รถโคตรหล่อเลย แม่ หล่อจริงๆครับเซอร์ปิโก้คันนี้สวยด้วยหล่อด้วย ท่านใดที่สนใจนะ ป้ายทะเบียนมหาสารคามนะครับ ก็สามารถให้ผมทำเรื่องโอนให้ได้เป็นป้ายกรุงเทพได้ นะครับ รถสวยๆเลยทรงแบบสวยมาก อืม งานสวยๆเลย ไม่ว่าจะตุ้มปลายแฮนด์นะครับ สวิตช์แต่งอยู่ฝั่งนี้หมดแล้ว ประกับโดมิโนนะครับ ชุดไฟนี่แบตเตอรี่เต็มหมดเลยนะครับ ฝาถังเบิกนะครับ เป็นฝานูนนะครับสำหรับเซอร์คันนี้ หล่อจริงหล่อจริง ต้องมาสัมผัสเองนะครับ ถึงจะรู้ว่าหล่อแค่ไหน เซอร์คันนี้ สตาร์ทได้ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ สตาร์ทนิดนึง เดี๋ยวผมขอเข็น จริงๆต้องหันหน้ารถเข้าบ้านนะ แล้วก็เอาท้ายออกควันมันจะได้ เอ่อ ไม่ ไม่ฟุ้งอยู่ในบ้าน อ่ะ เดี๋ยวผมขอ สตาร์ทให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ ท่านผู้ชม ไม่ต้องโช้คด้วยครับ ไม่ต้องง้อโช้คเลย อันนี้ก็กำลังนั่งกินข้าวอยู่นะครับ แล้วก็สตาร์ทใส่ โอเค โอเค อ่ะ สตาร์ทประมาณนี้ รถสตาร์ทง่ายครับ รถสตาร์ทง่ายมาก อุ๊ย ผมบอกเลยว่าวันนี้บรรยากาศดีมาก ใครผ่านไปผ่านมาแวะมานั่งจิบเบียร์ได้นะครับ แต่ผมมากินไม่ได้เพราะว่ายังไออยู่ ไม่รู้เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยนะครับ ไอทั้งคืนเลย อากาศมันเย็นครับ เมียปล่อยให้นอนคนเดียวก็เลยหนาวนิดนึง <laughs> นะ โอเค ราคา หกหมื่นห้าพัน ครับ เอกสารครบภาษีปีหกหก เออ ภาษีปีหกสี่นะครับ เสื้อ หนึ่งแปดห้าห้า นะครับ คาบูเหลี่ยม มีครบหมดนะครับ สำหรับคันนี้ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี จากศาลายานะครับ เมื่อเช้าขี่มอเตอร์ไซค์เทน่ามาดูมาตลาดสนามหลวงสองก็ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ เอฟ ซี จากศาลายาด้วย เดี๋ยวเก็บงานให้ครับ ใส่อกล่างให้แล้วก็ใส่กรองอากาศให้นะครับ รอกรองอากาศช่างเสนอเอามาให้ ส่วนคันนี้ท่านใดที่สนใจนะ รถสวยไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ดับเบิลยู บิวใหม่ทั้งคันนะครับ โครงโคตรสวยเลย แล้วก็นี่มีวัดโวลต์ให้ด้วยนะครับ งานของเอ่อช่างวิรัตนะครับ รถจอดทิ้งไว้ไม่มีน้ำมันหยดเลยดูได้เลยนี่ แห้งๆเลยครับ รถสวยมาก โครงแบบเงาตาแตกเลยครับ พักเท้าก็สวย สวิงอาร์มก็สวย ล้อก็สวย ชุดสีก็สวย คือสวยหมดเลยสำหรับรถคันนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับ รอเนื้อคู่อยู่นะครับ ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาท ห้าหมื่นแปดพัน บาท เอกสารครบภาษีขาดเกินนะครับ ทักมา นี่ไม่ต้องโชคเหมือนกัน ไม่ต้องโชคเลย เงียบๆเลย มีแต่รถสวยๆครับ ฟ้าใสไรเดอร์ครับ มีแต่รถสวยๆ จริงๆแล้วก็ไม่อยากชมรถตัวเองนะ อยากให้ เอฟ ซี ชมนะครับ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว เอฟ ซี ที่ทักมาก็มีแต่คนชมว่ารถสวยๆ ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามกันมาโดยตลอด ก็จะพยายามถ่ายรถสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ก็นี่แหละก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็ถ่ายแต่แบบรถคนที่เอ่อชอบนะครับ ในรถแบบสองจังหวะแบบบ้านเรานะ ก็ดูเพื่อความบันเทิง เพื่อความสุขแค่นี้ก็ไม่ต้องอะไรเยอะแล้วครับ แต่ถ้าใครพอมีงบก็จัดเอาไว้ไปนั่งเช็ดนั่งถูมันก็มีความสุขแล้วแหละนะ อ่ะ ก็ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมพิกัดนะ ผมบอกเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้อยู่ที่ร้านใหม่แล้วนะครับ พิกัดก็อยู่ตรงถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับ อยู่ติดกับไฟแดงเลย ตรงข้ามกับโรงเรียนสารสาสน์ครับ เข้ามาจากฝั่งเพชรเกษมก็เข้ามาประมาณ สามกิโลเมตรก็ถึงแล้ว ถ้ามาจากบรมก็มาไกลหน่อย <laughs> มาลึกหน่อยนะครับ ค่อนๆจะถึงฝั่งเพชรเกษมแล้วแหละนะครับ ก็ยังไงก็มีป้ายหน้าร้านนะครับ ก็ลองใครจะเข้ามาวันไหนก็ เอ่อแจ้งเข้ามาหน่อยแล้วกัน บางทีอาจจะยังไม่มาเปิดร้าน หรืออาจจะวิ่งออกไปธุระข้างนอกไม่อยู่ร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาผ่านไปผ่านมาเห็นร้านเปิดอยู่ก็แวะเข้ามานั่งพูดคุยกันได้นะครับ อ่า มีหลายคนถามว่าไอ้รถคันนี้ใช่ไหมที่ไปตกหลุมมา <laughs> มันเหมือนคันดำมันเหมือน <laughs> มันเหมือนตัว อาร์ จี วี ของผมที่ไปวิ่งตกหลุมมาแต่มันเหมือนจริงนะ อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมรักสุดหัวใจเหมือนกัน เอ็น เอส อาร์ Pro Arm นะครับ ยังไม่ได้มีเวลาได้ขี่ไปไหนเลยนะครับ ก็อยากจะไปออกทริปออกอะไรกับเขาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอยากจะเคลียร์ร้านให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แม่มีก็อย่างที่บอกไปมีแต่รถสวยๆนะครับ เอฟ ซี ที่เอารถมาขายให้ก็บอกเลยว่าถ้าไม่สวยผมไม่เอาเข้าร้านอย่างแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหน้าร้านกันต่อ หน้าร้านมีอะไรนะครับ หน้าร้านก็มีคันนี้เลย เค อาร์ Turbo Max นะครับ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ลูกค้าจะมาเอาหูข้างนอกลมเย็นมากครับ ท่านผู้ชม ลมเย็นเหมือนอยู่บนภูทับเบิกเลยอะลมเย็นมาก บรรยากาศน่านั่งจิบเบียร์มากเลย แม่ อ่ะ ข้างนอกนี่ผมขอรีวิวตัวนี้เลย อาร์ เอ็กซ์ เอส สวยๆ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ เอส ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถแนวเอ่อยุค แปดสิบ นะครับ อันนี้ อาร์ เอ็กซ์ เอส รถสวยมาก ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ราคา สามหมื่นสองพัน บาทมาเลย จัดให้เลยวันนี้อากาศเย็น ลดตามอุณหภูมิแล้วกันนะครับ สามหมื่นสองพัน บาท ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เอส นะครับ เครื่องสวยๆเลย แห้งๆเลยครับ นี่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เอส คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะครับ ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบหมด เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ด้วยนะ แบตเตอรี่มันจะอ่อนๆหน่อย เท่าที่ผมดู เพราะว่ารถมันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวหากุญแจก่อน เอากุญแจวางไว้ไหนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองดูดิ สตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยครับ อาร์ เอ็กซ์ เอส หล่อจริงหล่อจริงนะ สามหมื่นสองพัน บาทครับ อาร์ เอ็กซ์ เอส คันนี้ท่านใดที่สนใจ ทักมาได้เลยนะครับอ่ะคันสุดท้ายก็เป็น Serpico นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดกับเจ้าของรถเลยว่าจะขายเท่าไหร่นะ ท่านใดที่สนใจทักมาก่อนได้เลยนะครับสำหรับเซอร์คันม่วงดำคันนี้นะครับ รถแบบสภาพเดิมๆเลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงอีกคันหนึ่งดีกว่า อ้าวกุญแจ เดี๋ยวนะ หากุญแจก่อน เซอร์ปิโก้ ชุดสีเงามาก รถเดิมครับ เครื่องเดิมโครงเดิม แต่ว่าชุดสีทำสีใหม่ เครื่องยังแน่นๆ สไตล์รถเดิมๆ ใครที่ สนใจนะครับใครที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ทวนอีกทีนึงนะครับพิกัดอยู่ที่ นี่เลยนะครับไฟแดงก่อนถึงไฟแดงถ้ามาจากเพชรเกษมแต่ถ้ามาจากเส้นบรมทางนั้นคือมาจากบรม ถ้าจากทางนี้ก็คือมาจากเพชรเกษมถ้ามาจากเพชรเกษมก็คืออยู่ก่อนไฟแดงอยู่ซ้ายมือโอ้อากาศหนาวมากท่านผู้ชม อากาศบรรยากาศดีมากเลย อ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ทักทายกันเข้ามาได้นะครับท่านใดที่สนใจ ก็ มาพูดคุยกันได้นะครับนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันรถที่มีในวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับโอ้ควันเข้ามาในร้าน <laughs> ควันเข้ามาในร้านเดี๋ยวต้องเปิดพัดลมดูดอากาศดูดออกไป อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพอดีมีสายโทรเข้ามาโทษทีที่ไม่ได้รับสายเดี๋ยวจะโทรกลับนะครับ อ่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีรถคันไหนสวยๆก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ